โอเค เข้าสู่ part 2แล้วครับท่านผู้ชม part 2ละโอเค ใส่ไฟ ใส่ไข่ ใส่ไข่ เอาจุด จุด จุด เอาจุดไม่ขึ้น มึงจุดเอง
กูจุดแล้ว กูจุดไม่ขึ้น ไอ้ไก่มันหาย
ไกด์ไกด์ไกด์
ไก่หาย ไก่อยู่ไหน
จุดไฟ
ไก่อยู่ในเต็นท์ปะเชี่ยไก่ไม่อยู่ ไก่ไม่อยู่อ่ะมึง
เดี๋ยวไกด์
ไอ้ไก่กลับไปแล้ว
ไก่
ไก่มันเป็นฆาตกรวะ ไอ้ไก่อ่ะ
ตำรวจ ตำรวจมา ไม่ใช่นักสืบมา นักสืบมา เฮ้ย คุณรู้ไหมว่าไกด์อยู่ไหน
ไม่รู้นะ
ไม่ เราเพิ่งกลับมาจากการหาไม้ใช่ปะ
เออ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แปลกนะ ฉันจะเป็นไกด์คนใหม่ให้คุณเอง
มึงมองกูดิ
ฉันแน่ใจว่าเขากำลังไปเดินเล่นหรืออย่างนั้น เนื่องจากคุณได้สร้างไฟแล้ว ผมคิดว่าเราสามารถปรุงอาหารมาร์ชเมลโล่ได้แล้วฉันเตรียมมาร์ชเมลโล่ไว้บนไม้ในกระท่อมแล้ว มึงบ้าปะเนี่ย ไกด์ไปเดินเล่นจริงๆดิ ไกด์มันเดินเล่นจริงๆเหรอ แต่กูเห็นโจรนะเมื่อกี้ ไกด์โดนโกน ไกด์โดนโจรฆ่าไปแล้วใช่เปล่า เนี่ยเราไกด์ใหม่คือโจร ไปเอามาร์ชเมลโล่มาแดก มาร์ชเมลโล่ อร่อย อร่อย มาร์ชเมลโล่ หรือมาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่กูไม่
โอ้ มาร์ชเมลโล่กูก็ไม่
ทำไมกูกินแล้วมันไม่มีเสียงวะ นี่คือเกมที่สนุกที่สุดในปัตตภี เอาอีกอันนึง กูยังไม่อิ่ม กูไม่อิ่ม
กูไม่อิ่ม หมดแล้ว มาร์ชเมลโล่ ต้องกินมาร์ชเมลโล่ขมๆอีกแล้วใช่ปะต้องกินมาร์ชเมลโล่ charcoal ใช่ปะ มาร์ชเมลโล่ โอ๊ย ยำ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 
เอ้าทำไมกูกินไม่ได้ ทำไมกูปรุงไม่ได้
เออไม่รู้
โอเค กูกินไปละ มันโลหมดแล้ว ทำไมที่อะไรกูอยู่ในกระท่อม
เอา ที่นั่งบนไม้เลยเถอะเพราะฉันมีเรื่องหลอนๆให้เล่าในป่านี้ ไม่ใช่เรื่องนั้นนะไม่ใช่เรื่องนั้นนะไกด์คนใหม่ไม่ใช่เรื่องนั้นนะไกด์คนใหม่อย่าเอาเรื่องนั้นเลยนะไกด์คนใหม่ ใช่ไหมมึง
กูว่ากูไปเข้าค่ายลูกเสือกูเพื่อนกูบอกจะเล่าเรื่องผี
เออไกด์ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะที่มันมีโจรอะใช่ปะ อย่าขออย่า
ที่นั่งเขาบอกให้เอาที่นั่งตรงไหนนะ
นั่งตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเขาเราแบบ
วัสกว่าไปเชียบะมันตัวบะตัวบะแจ๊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 ะมัน
บางคนบอกว่ามีเรื่องนี้มีกำเนิดมาจากค่ายแห่งนี้
ปะโจอะปะยะบัส ภาษาเฮียอะไรปะโจ
แต่ไม่ต้องกังวลไม่มีหลักฐานว่าเป็นความจริงจริงเหรอไกด์
เออว่าเมื่อกี้เราเห็นอะไรอ่ะ
ในฤดูนั้นกลุ่มวัยรุ่นตัดสินใจเข้าไปในแคมป์นี้ เป็นเวลาไม่กี่วัน
เราเป็นหมอปลาดุกกับพระนะ
ทุกอย่างเจ๋งพวกเขามีอาหารอร่อย จนกระทั่งคืนหนึ่ง พวกเขาตื่นขึ้นมาด้วยเสียงกรีดร้องเมื่อวัยรุ่น ไปจากเต็นท์ของพวกเขาพวกเขาเห็นไกด์ของพวกเขาตายแล้ว
แล้วไกด์คนนั้นนะ
พวกเขาเรียกเลยช่วยเหลือแต่ไม่สามารถ มีรายการอย่างไรได้เพราะพวกเขาตัดสินว่าเขาจะกลับ พวก เราเขารอหลายชั่วโมงจนว่าพวกเขาได้ยินเสียงเคาะประตูแต่ไม่มีใครมามันดึกและมืดมากพวกเขาจนไม่เห็นอะไรจนกว่าจะเปิดประตู เมื่อพวกเขาเปิดประตูพวกเขาก็เห็นเขา
เห็นเขา
เห็นใครเห็นใครครับ
เห็นใครอ่ะ เห็นหมอยเหรอ เห็นหมอย โอ้ยเชี่ยอะไรวะ
ผู้ทำร้ายเที่ยงคืน
เมื่อกี้อะไรอยู่ข้างหลังตรงนั้นวะ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น
ไก่ ไก่ ไก่ไก่ไก่
ไก่กู
แล้วกูนั่งข้างไก่ด้วย แล้วกูนั่งข้างไก่
ไก่คนเก่าอยู่ข้างหลังไก่อีกคนนึง
ที่เขาเรียกว่าในเดินฮ่าฮ่ามันโชคดีมันเป็นแค่เรื่องราวเท่านั้น
เราเมื่อกี้อะไรอยู่ข้างหลังคุณอะ
เออ ใช่ไหมมึง ฮะ
แน่นอนฉันจะไม่ทำงานอะไรวะ
อุ้ยโอเคใครอยู่ข้างหลัง
เป็นนักสืบแท้ๆเลยมั่วตัวมั่วหลิง
เออไกด์ไหนวะ ไปในเต็นท์แล้วนอนหลับเดี๋ยวกูนอนกับมึงด้วย
มึงไปนอนอีกเต็นท์ตรงไกลดิ
ไม่มานอนกันมานอนกัน ใส่หูมา
คืนสาม เฮียอะไรว่าคืนสามเนี่ย คืออะไร
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง
โอเคจบ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไกด์
ไกด์อะไร
ในกระท่อมไม้เพื่อดูว่าไกด์ไปไหนคืออะไร
ไกด์คนเก่าหรือเปล่า เฮ้ยทำไม
ให้กับผู้นั้นเมื่อไรมาหาฉันบางสิ่งบางอย่างทำให้ฉันตื่นนอน มันคลานไปรอบๆพื้นที่แคมป์แห่งนี้ฉันได้ยินเสียงเท้าของมันฉันไม่สามารถนอนหลับได้ทุกครั้งฉันต้องคิดว่ามันคืออะไร ถ้าคุณกำลังอ่านโน้ตนี้ หมายความว่า ฉันยังไม่ได้กลับมา
คุยกับเจ้าหน้าที่ พาไถไถไถ
พิทักษ์ คุยกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์
เฮ้
เฮ้
วัว
คู่มือแคมป์ของคุณยังไม่กลับมา ก็คือไกด์คนเก่าของเรายังไม่กลับมา
ไกด์เขาไปเดินเที่ยวปะเขาเดินง่ายนานขนาดนี้เหรอวะ
ถ้าคุณเห็นเขาบอกเขาว่ามาคุยกับฉันฉันเริ่มกังวลแล้ว
เออ
ฉันยังตั้งค่าหมีกับดักหมี นอกจากไม่รู้ว่ามีสิ่งชีวิตอะไรมาอยู่ที่นี่ อย่าเหยียบมันไม่งั้นมันจะเจ็บมากๆเหยียบดิเหยียบมึงตายนะ
ลองเหยียบดิ หยอกเล่น
<laughs> ฉันต้องออกไปลาดตระเวนในพื้นที่อื่นๆ แน่ใจเหรอไกด์ แน่ใจเหรอไกด์ นายไกด์นี่มึงมั่นใจมากที่สุดแล้วใช่ปะ
กูไม่มั่นใจอ่ะ
ค้นหาไกด์ในป่าไปตาม
ไอ้สัตว์อยู่ด้วย
เอาไปไม่ได้ เอาเราต้องไปค้นหาเองแต่เขากลับไปแล้ว
มันมีจุดเครื่องหมายตกใจให้ด้วย
อย่างน้อยก็ดีกว่าแวนนิโก้ใช่ปะ
เออ
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม โอ้ย โอ้ยติดอะไรกู มึงรอกูก่อน โอเค
เอิม ผู้พิทักษ์นี่
เป็นคนที่โง่มาก
แค่ คืนเดียววางเยอะขนาดนี้เหรอ
นี่
อะไรอยู่ข้างหน้าแล้ววะ เราควรต้องสู้นะอาตมา
เอ๊ะ
อุ้ยสัตว์เอ้ย
เป็นไรนะโยม โอ้ โอ้
อ้า
เจ๊สามดีอ่ะ
เหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว
ไอ้เชี่ยเออ
คุณตาย
กูหลงทางอ่ะ
โอเค จอบอครับ ท่านผู้ชม จอบอ จอบอไม่ได้มึงตายแล้ว